สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้นะครับมา กันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับEP 3 นะครับ แต่ง mi scooter นะครับ EP 3 นะครับ ก็หลังจากคลิปก่อนหน้านะครับที่ผมได้ แกะกล่องนะครับ ซื้อสัญญาณกันขโมยแบบไร้สายมานะครับ มาใช้กับตัวสกูตเตอร์ของผมเนี่ยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันนะครับกับ EP 3 นะครับว่า เมื่อเอามาติดตั้งกับตัวสกูตเตอร์เราแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณไหนแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ มาดูที่การติดตั้งของผมนะครับ ผมติดตั้งช่วงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ใช้ cable tie 2เส้นนะครับ ในการรัดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ cable tie แล้วก็แนะนำเทคนิคนะครับ ไอใต้เนี่ยใต้ท้องมันเนี่ยเพื่อนๆติดกาว 3M 2หน้าไว้ก่อนนะครับ เพื่อแปะกับโครงรถนะครับ มันก็จะมีความแน่นขึ้นนะครับ หลังจากที่รัดแล้วมันจะไม่แบบว่าหลุดกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ ก็จะแน่นนะครับ อันนี้คือเทคนิคของผมนะครับ ก็ติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ดูไกลๆก็ เข้ากับรถดีนะครับ เล็กกระทัดรัดดีแล้วก็ไม่ เทอะทะเกินไปนะครับ ก็ดูสีก็สวยงามเข้ากับรถดีนะครับ การประกอบของยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจก็เม้นมาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ เรามาดูกันที่การใช้งานนะครับรีโมทของเขา มันก็จะมี ฟังก์ชันล็อก ปลดล็อก แล้วก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าเสียงเตือนนะครับ เช่นแบบมีใครจะเข้ามาใกล้รถเราอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะกดแจ้งเตือนได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เวลากดล็อก อันนี้เสียงดังมากเลยนะครับ ประมาณ100กว่าเดซิเบลนะครับ อันนี้กดล็อกนะครับ มันก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เวลากดล็อกแล้วเนี่ย ถ้ามีคนมาจับสกูตเตอร์ของเรานะครับ หรือมีคนมาเข็นนะครับ มีได้ สั่นสะเทือนนะครับ มันก็จะ ร้องนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้คือมันจะเตือนก่อนนะครับ คือถ้ามีคนมาจับเนี่ย อาจจะคนเดินชนหรือไม่ได้ตั้งใจนะครับ มันก็จะร้องเตือนก่อน แต่ถ้าผมยังดันทุรังเนี่ยนะครับ ดันทุรังที่จะเลื่อนรถออกไปนะครับ คราวนี้มันก็จะเป็นเสียงแบบ ไซเรนนะครับ ยาวเลยนะครับ ยาวเลย เสียงค่อนข้างดังนะครับ เดี๋ยวผมจะกด ปลดล็อก นะครับ เสียงปลดล็อกจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เสียงค่อนข้างดังนะครับ กับตัวขนาดตัวก็ เล็กกระทัดรัดนะครับ ติดสกูตเตอร์ก็ได้ ติดจักรยานก็ได้ ติดมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีจักรยานแพงๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปเจาะ body ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ก็ติด cable tie แล้วก็ รัดได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เป็นเสียงแบบแจ้งเตือนเวลาที่คนมาแบบใกล้รถของเรา หรือ จะเป็นคนมาจะขโมยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มายุ่งกับรถเรานะครับ เราก็กดตัวนี้ได้ เนี่ยมันจะเป็นเสียงแจ้งเตือนนะครับ นี่ขนาดเสียงแจ้งเตือนนะครับ ยังดังขนาดนี้เลยนะครับ มันเสียงแจ้งเตือนตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงได้นะครับ ก็คือกดปุ่มกลางนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น เนี่ยครับ ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่ง เนี่ยครับ ถ้าเราเลือกเสียงแล้วเวลาที่เรากดแจ้งเตือนปุ่มรูปเนี่ยนะครับระฆังข้างล่างนะครับ มันก็จะเป็นตามเสียงที่เราเลือกไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เสียง ค่อนข้างดังเลยนะครับ กับตัวของเขานะครับ ที่เล็กแค่นี้เองนะครับ ใช้ถ่าน 3A นะครับจำนวน 3 ก้อนนะครับ เสียงก็ดังดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาซื้ออยู่นะครับ ก็ ดูคลิปผมนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการที่จะสั่งซื้อได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ลิงก์สั่งซื้อก็เม้นต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะ ลง ไว้ให้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ